ไอ้เหี้ย ขี้มูกจะไหลเข้าปากแล้ว ตาเขแล้วไอ้เหี้ย สวัสดีครับผม มาวันนี้เดี๋ยวพี่น้อยเนี่ยจะกินหอย200ตัวนะหอยแครงนะครับผม หอยแครง200ตัวขี้เกียจแกะเลยนะครับผม แล้วก็จะกินแล้วก็จะตำพริกน้ำจิ้มเนี่ย พริก200เม็ดนะครับผมดูดิว่าจะรับประทานได้ไหมนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาแกะหอยกันนะครับผมอันนี้นี่ พี่น้อยโปรดมากเลยนะมีกี่โลก็ไม่พอนะครับผมแต่วันนี้เราจะทำน้ำจิ้มแบบว่า แซ่บๆอ่ะแซ่บๆเลยพริกสัก200เม็ดนะครับผม หอยแครงนี่พี่น้อยชอบมากๆเลยนะครับผมกินยังไงก็20โล ก็ได้อ่ะได้หมดอ่ะกินแทนข้าวเลยนะครับผม นี่จัดไปนี่ก็ประมาณ400ตัว อาจจะเกินนะ หอยสดๆพี่น้อยชอบแหมเห็นไหม สำหรับใคร ชอบหอยก็เดี๋ยวรอดูเลย น้ำจิ้ม เอาให้ แซบดาร์กกันไปเลยนะครับผม มานะครับผม กว่าจะแกะเสร็จนะครับผม อย่างเมื่อยเลยนี่2โลนี่ถาดเดียวไม่พอเลยนะ2โลนี่ถาดเดียวไม่พอนะอันนี้พี่น้อยล้างมือเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวพี่น้อยเป็นอะไรนะครับผมเรียบร้อยแล้วดู2โลวันนี้หอยฉ่ำมากเลยนะครับผมวันนี้หอยฉ่ำมากเลยมีผักต้มด้วยวันนี้แกล้มแกล้มกันไปเลยนะ ดูดิ น่าทานมากๆเลยครับนั่งแกะจนปวดนิ้วหมดแล้วนะครับผม กว่าจะได้2ถาดนี้ออกมานะอันนี้แค่2กิโลเองนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มกันนะ ใส่พริกสัก200เม็ดนะครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันนะครับผมโอ้โห แกะหอยนานลิ้นพันกันหมดแล้วครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูน้ำจิ้มกันนะว่าเป็นยังไง มาคราวนี้มาตามน้ำจิ้มนะครับผมพริก200เม็ดอันนี้นับไปแล้วนะนับไปแล้วนะนี่ประมาณโอ้ก็จะเยอะดูดิเอา จักกินได้ไหมดู <laughs> แต่ต้องกินนะครับผมเสียดายหอยนะครับผม ใส่กันแบบว่าเผ็ดร้อนกันไปเลยนะ อ่ะหมดแล้วขยี้ ตอนนี้ก็ตำพริกกับกระเทียมนะเท่านี้เลย เดี๋ยวไปดูตอนราดนะ ตอนราดถ้าอะไรดูตอนรับประทานนะครับผม ตาเขียแน่นอน อ่ะ พริกโคตรเยอะเลยนะครับผม กว่าจะเสร็จ โคตรเมื่อยแขนเลยนะ อันนี้ดูมาดูเลยเนี่ยมาดูในครกเลยนะครับผม นี่ อ่ะ เอาให้แซฟดาร์กกันไปเลยนะครับผมดูดิว่าทานได้ไหมนะครับผม อ่ะ ตาลปี๊บนะครับผมใส่ไปเลย แล้วแต่ชอบรสไหนก็ใส่ไปเลย
ใส่ อ่อนๆแบบ กินได้
อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับผม ใส่ไปเลยเราใส่แค่นี้พอนะครับผมเพราะว่ามันเยอะมากเลยเอาแค่นี้เอาพอดีเอาพอดี
โอ้เอาไหมล่ะมันเค้ก
อันนี้ ทีเด็ด7ราตรีนะครับผม ไปยำก็ได้ไปทำอะไรก็ได้ใส่สักทัพพีหนึ่งนะ ตำไปก็กลืนน้ำลายไปนะฉันหิว อ่ะ กินแก้มกันอะไรก็ได้นะแบบเบอร์แน่นอน ตาเขพ่วม อ่ะ พี่น้อยจัดแล้ว เรียบร้อยนะ นี่เลยพริก200 เม็ดนะครับผม มาดู ว่าเป็นยังไง แค่นี้ก็แสบแล้วนะครับผม
เอาสวยๆนะเดี๋ยวถ่ายลง เอ้า
น้ำลายก็ไหล
อะไร
อะไรก็ไหล เหมือนตำพริก ใส่หอยแครงนะผม อ่ะ กินให้หมดนะวันนี้พี่น้อย อ่ะ อ่ะเฮไปเลย อ่ะเรียบร้อย200 เม็ดของเรา ไปเยือนหอยเรียบร้อยแล้ว พี่น้อยพร้อมทานแล้วนะครับผม ล้างมือก่อนนะใส่ถุงมือมันกินไม่ถนัดนะครับผม อันนี้เสร็จไหม
ไม่เสร็จวันเนี้ยเขาต้องมา
มา ถึงเวลารับประทานแล้วนะครับผมไม่รู้ว่านี่ตำพริกเลยอะไรให้พี่น้อยกินนะครับผมแต่พี่น้อยไปตำเองนี่แหละ ตอนนี้ตาเขหมดแล้วนะครับผม มา จะกินได้ไม่รู้ <laughs> หอยมหัศจรรย์ <laughs> เรียกโคตรเผ็ดเลยเจ๊ ดูดีว่าจะทนไหวแค่ไหน แต่อร่อยมากเลย รักพี่น้อยกดเลิฟพี่น้อยด้วยนะครับผม มดแท้
แต่มันก็ล้างใช้ได้นะลืม ซื้อมา คือซื้อมาไว้ใส่ของตัวเองเหรอไม่ได้ซื้อมาไว้ใส่
โอ้ อ่ะคำนี้แถมพริกไปเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ ขอพักด้วยผักก่อนแล้วกันนะครับผมน้อยตาเคแล้วโคตรเผ็ดเลย ขออนุญาตลดความเผ็ดแป๊บนึงนะครับ มา พี่น้อยก็จะเสียชีวิตแล้วนะครับผม ตำเองรับประทานเองนะครับผมตาเขเองเลยอ่ะจัดไป2ตัวนี้เลยนะ แซ่บๆเลย
ถือต้อง
อ่ะ แก้เผ็ด มะเขือมะเขือ สำหรับใครที่ชอบหอยก็
จะอุ่นด้วยเหรอลืม
คงจะรู้ว่า มันฟินนะครับผมเพราะเราชอบเหมือนกันไง10 โลมีมาวางตรงนี้ก็หมดนะครับผม ไอ้เหี้ย ขี้มูกจะไหลเข้าปากแล้วตาเขนแล้วไอ้เหี้ย ทิชชู่หน่อยน้อง น้องทิชชู่หน่อยได้ไหม เช็ดขี้มูกเป็นน้ำจิ้มแล้วนะ ตำเองตาเขเองนะ อย่าว่าผมซกมกนะครับผมผมรักจริง <laughs> แต่ก็รักใครดู อยากมีเมียใหม่นะแต่ว่าหาไม่ได้เลยเมียใหม่เนี่ยโอ้ย พี่น้อยไม่ไหวแล้วนะ ต้องขอ จากลาเลยนะ นี่กินไปครึ่งถาดเองนะ แหลกหมดแล้วเนี่ย ต้องเอาผักมาตัดแล้วเนี่ยไม่ไหว โคตรเผ็ดเลย เดี๋ยวถาดเนี้ย ยกให้น้องๆทานแล้วกันนะ ให้น้องตากล้องสุดหล่อทานไปแล้วกันนะ ถาดนี้เดี๋ยวพี่น้อยจัดการเองแต่ไม่รู้ไหวไหมนะครับผม
โชว์กล้องแล้ว
จัดไปเลยอันนี้ แก้เผ็ดเลยนะครับ <coughs> ขอบคุณที่แอบดูด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้พี่น้อยก็กินเผ็ดเต็มความสามารถแล้วกันนะ ใครอยากทานก็ ทำตามนี้เลยถ้าว่า อยากทำเหมือนพี่น้อยเป๊ะๆก็ทักมาในแชทพี่น้อยเลยพี่น้อย พริกกี่เม็ดวะ นั่นแหละทักมาเลยแล้วกัน พี่น้อยเปิดร้านตำลืมผัวนะครับผม ฝากกดไลค์ด้วยตำลืมผัวครัวหมายเลข7แล้วก็พี่น้อยพาทัวร์ครัวบ้านทุ่งนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กด love ด้วยนะเดี๋ยวมี ของแถมให้แน่นอนนะ บ๊ายบาย บาย ไม่ไหวแล้ว ขี้มูกไหลหมดแล้วเช็คขี้มูกก่อนเด้อ แรงนะ จุ๊บ